สวัสดีค่ะทุกท่านเปิดคลิปมาก็โดนเหยียบเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าวันนี้ปวดหลังแล้วก็ปวดขามากๆเลยนะผึ้งก็เลยวานให้แฟนผึ้งช่วยเหยียบให้อยู่กันแล้วก็พึ่งพากันอย่างนี้แหละค่ะเวลาแฟนปวดผึ้งก็นวดให้เวลาผึ้งปวดแฟนก็นวดให้แล้วก็จะพึ่งพากันอย่างนี้แหละเราสองคนก็ต่างทำงานกันเนาะแล้วก็ทำงานกันคนละแบบทำงานกันคนละอย่างแต่ว่าของผึ้งอาจจะใช้แรงงานไงแต่ว่าแฟนผึ้งอ่ะเขาก็จะใช้แรงงานสมองนะคะมันก็จะมีความเมื่อยล้าที่แตกต่างกันไปขึ้นทั้งตัวอย่างเงี้ยเวลาเหยียบแล้วมันสบายแต่ถ้าเวลาเอามือนวดอ่ะมันไม่ถึงเส้นถึงจุดไงเวลานวดเนาะก็จะมีการเจ็บมือเนาะผึ้งก็เลยบอกกับแฟนว่ามายืนเหยียบดีกว่าเพราะว่าอีกอย่างมันก็สบายสำหรับตัวผึ้งเองด้วยแล้วก็แฟนผึ้งก็ไม่เจ็บมือด้วยไงเพราะว่าผึ้งจะรู้สึกสบายตัวมากกว่าในการที่แฟนเหยียบไงทำงานมาตลอดเนาะร่างกายมันก็เกิดการสะสมไงคะแต่ว่าผึ้งก็ดูแลสุขภาพอย่างเงี้ยแหละบ่อยๆเพราะว่าเวลาเราปวดแล้วก็หาวิธีที่จะทำให้ร่างกายของเราอ่ะมันผ่อนคลายไปอย่างเงี้ยแก้ตามจุดต่างๆแต่ละวันแต่ละวันไปงานแม่บ้านทำความสะอาดเนี่ยผึ้งก็ทำตั้งแต่ตอนช่วงเป็นในวัยรุ่นอะตั้งแต่อายุ 24 ปีแล้วค่ะตั้งแต่ผึ้งมาอยู่ที่สวิตใหม่ๆเลยนะผึ้งก็เป็นงานแรกของผึ้งด้วยนะคะงานทำความสะอาดที่โรงพยาบาลเนี่ยทำมาได้สักพักใหญ่ๆแหละก็หลายปีแล้วค่ะก็ทำมาได้ประมาณหลายปีอะเราผึ้งก็ออกไปกลางคันเลยนะผึ้งก็ออกไปทำงานที่ร้านอาหารเพราะว่าตอนนั้นเราก็แบบเป็นวัยรุ่นเนาะเราก็อยากจะเปลี่ยนงานบ้าง
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตามความสามารถของเรา
ออกไปทำ5 ปีเราก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรมาเยอะแยะนะคะแล้วเราก็กลับมาทำความสะอาดที่โรงพยาบาลเหมือนเดิม
ผึ้งก็มีเวลามากขึ้นเนี่ยแหละค่ะพอเรามีเวลามากขึ้นแล้วก็หาความสุขใส่ตัวเองมากขึ้นใส่ใจสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็ได้ใช้ชีวิตของเราด้วยไง
เข้า15 ปีแล้วนะคะของการทำงานทำความสะอาดอยู่ที่โรงพยาบาล
รวมร้านอาหาร5 ปีก็เป็น20 ปีนะคะ
ประสบการณ์ในการทำงานแล้วก็นำมาปรับเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยนะการที่เรามีประสบการณ์ในการทำงานความสามารถเราก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะเวลาเราไปทำงานที่ไหนเราก็ง่ายต่อการทำงานก็จะดีสำหรับเราไงก็จะรู้งานได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยประสบการณ์แล้วก็ความสามารถมาแล้วต่อไปก็จะเป็นภาษานะภาษาเราก็ต้องได้บ้างฟังอ่านเขียน3อย่างเนี้ยมันก็จะมีประโยชน์สำหรับเรามากๆเลยนะเวลาเราไปทำงานที่ไหนอย่างเงี้ยที่ที่เพิ่งทำงานอยู่เนี่ยเราก็จะมีหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายประเทศมากๆเลยนะก็จะมีผึ้งเป็นคนไทยคนเดียวเนี่ยแหละภาษาที่เราใช้สื่อสารกันในที่ทำงานนะก็จะเป็นภาษาเยอรมันนะคะเพราะว่าเราก็ต้องใช้ฟังอ่านเขียนนะคะทั้ง3อย่างนี้เลยในการทำงาน
ผึ้งก็ไม่ได้เก่งนะแต่ผึ้งก็พอเอาตัวเองรอด
ใช้แรงงานมามากทำงานมาเยอะร่างกายของเราอ่ะมันถูกใช้งานไปเยอะเนาะมันก็เสื่อมทรุดโทรมไปตามกาลเวลาบวกกับอายุของเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยเนาะตอนนี้เราก็จะขับรถขึ้นเขานะคะจะไปบำบัดสุขภาพด้วยน้ำนะหลังจากที่เราเหยียบเสร็จนะคะก็ได้ไปนอนแช่น้ำร้อนสบายเลยเส้นทางบนภูเขาว่าแคบแล้วก็ทางโค้งเยอะมากๆเลยมองไปตรงไหนก็จะเต็มไปด้วยภูเขานะคะขับรถมาก็จะมองภูเขาไปเพลินๆเลยนะเรามาถึงข้างบนอ่ะยิ่งสูงยิ่งหนาวนะถ้าบนภูเขาอย่างเงี้ยหิมะเนาะเขาก็ยังหนาๆอยู่ผู้คนเขาก็จะขึ้นเขากันเยอะแยะนะมันแล้วแต่ภูเขานะคะที่เขาจัดให้เล่นสกีกันอย่างเงี้ยถ้าเป็นหมู่บ้านตามข้างล่างอ่ะจะไม่ค่อยมีหิมะสักเท่าไหร่เพราะว่า
หิมะมันก็ไม่ค่อยตกด้วยแหละช่วงเนี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งอะเวลาแดดมันมาหรือฝนตกอะข้างล่างอะมันก็จะละลายไวมากเลย
เราก็มาถึงแล้วนะคะ
เป็นสถานที่ที่ใช้น้ำในการบำบัดดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำร้อน น้ำอุ่น น้ำเย็นนะ ชุดที่เราใส่ลงไปแช่ในน้ำเนี่ยนะ ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำปกติเนี่ยแหละ ผู้คนเขาจะนิยมชอบมากัน เพราะว่าในน้ำเขาก็จะมีความเป็นพิเศษของเขาก็คือแรงดันของน้ำอ่ะมันจะมากดมานวดเน้นตามจุดต่างๆ ที่เราเจ็บปวดในร่างกายอะค่ะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าอะแรงดันของน้ำแต่ละจุดอะมันจะทำการกดนวดแล้วก็คลึงปวดตรงไหนตามร่างกายอย่างเงี้ย เราก็เอาส่วนอวัยวะตรงนั้นแหละ เอาไปให้น้ำอะแรงดันของน้ำอะอัดฉีดเข้ามาในตัวเรา ใช้น้ำในการบำบัดสุขภาพ มันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากเลยนะ ตามจุดต่างๆ ในร่างกายของเราอะ
เขาก็จะรวมกันเลยนะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ก็จะรวมกันหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้ผึ้งก็ยืนรอแฟนซื้อตั๋วอยู่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผึ้งก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝาก ผู้คนก็มากันเริ่มทยอยมากันเยอะแล้ว มองลงไปอย่างเงี้ยก็หนาวรอเลยนะ เวลาลงไปแช่แบบเนี้ยเราก็ได้มองวิวบรรยากาศตามภูเขามองตรงนั้นตรงนี้มันก็ทำให้แบบดื่มด่ำกับบรรยากาศไปด้วยเลยนะคะ ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจคือสมองมันก็ปลอดโปร่งไงวันเนี้ยก็คือสุขภาพเต็มๆเลยนะคะ วันเนี้ยเพื่อสุขภาพล้วนๆเลย ตอนนี้เราก็ได้เวลาเข้าไปแล้วนะ วันนี้เราก็จะไปนอนแช่นั่งแช่อยู่สักประมาณ 3 ชั่วโมง หลังจากที่เราบำบัดร่างกายสุขภาพเราเสร็จเนาะออกมาก็โอ้โหหิวมากๆเลยท้องนี่ก็ร้องไปด้วยนะ ตอนที่แช่น้ำอ่ะ
ก็เลยต้องรีบหาของกินนะ ก็จะเป็นร้านอาหารอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะ
ผึ้งก็สั่งสลัดปลาทูน่านะ ส่วนของแฟนผึ้งก็จะเป็นเมนูเนื้อย่างนะคะ แล้วก็จะมีสลัดมีผักมีเฟรนช์ฟราย
เป็นวันพักผ่อนที่สบายตัวสุดๆ มีแรงไปทำงานในวันรุ่งขึ้นแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเราก็เอาไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ